เจาะลึกอนิเมะวันพีชในตอนที่ 1112 นะครับกับการโชว์โหดโชว์เทพของผมแดงแชงคูดเรียกได้ว่านะครับเอาสกิดของเรานั้นต้องนอนแผ่ร้องแอไปเลยล่ะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมจะมาเจาะนะครับเกี่ยวกับอนิเมะวันพีชนะครับในตอนที่ 1112 นะครับในตอนที่ผ่านมาเป็นหนึ่งตอนเลยนะครับที่เชื่อว่าแฟนคลับวันพีชหลายคนนั้นก็เฝ้ารอนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตอนนะครับที่มีความสำคัญต่อเรื่องซึ่งจริงแล้วถ้าใครนะครับเป็นสายอ่านมังงะเนี่ยก็จะรู้นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยมาประมาณ2ปีแล้วคร่าวๆนะครับประมาณ2ปีโดยหลักๆแล้วนะครับเป็นตอนที่เราได้เห็นนะครับถึงความเทพเมพกิ่งๆละกันของผมแดงแชงคูดในฐานะนะครับบุคคลในเรื่องละกันนะครับที่มีการเกริ่นถึงกล่าวถึงว่ามีนะครับฮาคินะครับที่ทรงพลังนะครับระดับต้นๆของเรื่องซึ่งในตอนนี้ก็คือปะทะกับยุทธัตกับตันคิดที่เพิ่งได้ค่าหัวมาแบบใหม่ๆ 3,000 ล้านเบรีนะครับแล้วก็ร่วมมือกับลอนะครับในการจัดการบิ๊กมัมก็คือคิดนั้นนะครับก็ห้าวพอตัวเลยล่ะนะครับซึ่งในตอนเนี้ยเป็นตอนหนึ่งนะครับที่ผมนับได้ว่าเป็นตอนที่ไฮมากๆเลยสำหรับแฟนคลับวันพีซนะครับแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยล่ะที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับในฐานะอนิเมะวันพีซแต่ก็จะมีบางส่วนด้วยนะที่แน่นอนนะครับว่าช่องของเราอันไหนดีก็ดีนะครับอันไหนที่แบบโอเคไม่ดีนะครับเราก็จะรีวิวตามตรงไปเลยก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คิดของเรานั้นนะครับจะห้าวส้นทีนะครับในการมาเจอกับแชงนั้นมันก็มีอดีตมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับตั้งแต่สมัยที่คิดนั้นนะครับพยายามรวบรวมคนละกันในการไปต่อสู้กับกลุ่มผมแดงนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับก็มีพวกฮอกกินกับอาภูนะครับในการร่วมมือกันนะครับคือแบบว่าตวมตี้กันเลยล่ะจะไปเจอกับกลุ่มผมแดงเป็นเพราะว่านะครับทางด้านของคิดในตอนนั้นมีความแค้นกับกลุ่มผมแดงนะครับเพราะกลุ่มผมแดงนั้นทำให้เขานั้นต้องเสียแขนข้างหนึ่งไปซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าคิดนั้นเนี่ยถูกใครกันนะที่สามารถตัดแขนของเขาได้เพราะหากเรานับตามจริงแล้วนะครับในตอนนั้นเนี่ย rookie หน้าใหม่ละกันนะครับคิดนั้นคือเป็นคนที่มีค่าหัวเยอะที่สุดเลยในบรรดาเหล่า rookie นะครับในช่วงก่อน time skip นะครับคือดีกรีเนี่ยก็ความเทพเราอยู่ในระดับที่มันไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่พี่คิดที่ไม่ค่อยคิดอะไรของเรานั้นเนี่ยก็คือก็สูญเสียแขนไปนะครับจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเลยพี่แกนั้นก็เลยรวบรวมคนเลยกะจะไปตีนะครับแต่ปรากฏว่านะครับถูกเจ้าอาภูหักหลังเพราะว่าอาภูนั้นเป็นคนล่อยคิดนั้นนะครับก็คือไปถูกไคโดนั้นก็คือไปดักหน้าซะก่อนและไคโดนั้นก็จับตัวคิดไปนะครับก็เกือบไม่รอดแล้วล่ะเหตุการณ์ครั้งนั้นซึ่งในตอนนั้นเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันก็จะเกิดเหตุการณ์เป็นปมละกันนะครับจนเกิดเป็นภาควาโนะและในท้ายที่สุดแล้วคิดก็ร่วมมือกับลอนะครับในการจัดการบิ๊กมัมนะครับแล้วก็มีนะครับรถโพนิกิฟมาได้นะครับจากการคัดลอกมานะครับก็มีการแบ่งๆกันมานั่นแหละซึ่งถือได้ว่านะครับอยู่ในช่วงที่พี่คิดของเรานั้นนะครับถึงแม้จะเพิ่งอาบน้ำนะครับแต่ก็เปรี้ยวเหลือเกินนะครับคือดูยังไงก็เปรี้ยวนะครับคือถ้าใครมาเจอกับคิดในตอนเนี้ยที่เราเห็นในอนิเมะในตอนที่ 1112 นั้นคิดพร้อมบวกเสมอเลยนะครับเพราะพี่แกก็เพิ่งจัดการบิ๊กมัมได้นะครับซึ่งก็เป็นจุดที่ผมเข้าใจได้นะสมมตินะเอานึกภาพนะครับถ้าคุณนั้นเนี่ยเพิ่งจัดการบิ๊กมัมมาได้นะครับมีค่าหัวระดับ 3,000 ล้านเบรี และนะครับโอ้โหกำลังเปรี้ยวเลยนะครับอยากจะไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับเพิ่งไปเจอพวกลูฟี่กับลอมาใช่ไหมมีการขิงกันไปกันมานะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่คิดนั้นนะครับที่มาที่เอลบาฟนะครับและเจอกลุ่มโจรสลัดผมแดง ซึ่งเป็นกลุ่มนะครับที่เคยฝากรอยแค้นรอยเจ็บให้กับเขาเอาไว้ จึงทำให้คิดนั้นนะครับพร้อมจะต่อสู้อยู่แล้วนะกับกลุ่มผมแดง และการต่อสู้และการเจอกันหนนั้นเนี่ยมันก็มาเปิดเผยแล้วครับว่าพี่คิดของเรานั้นนะครับยังไม่ได้เจอหน้าผมแดงแชงคูเลยด้วยซ้ำแต่เจอพี่เบนเบกแมนสายชิวนะครับไม่ดูดกองทิพย์ของเราเนี่ยทำการจัดการแล้วก็เป็นการเฉลยนะครับในอนิเมะตอนนี้เลยแหละครับว่าไอสาเหตุที่คิดนั้นต้องสูญเสียแขนไปนั้นก็เป็นฝีมือของเบนเบกแมนนั่นแหละครับซึ่งผมชอบอย่างหนึ่งเลยจริงๆผมโพสต์ไปแล้วแหละในแฟนเพจนะครับคือมันมีคนไปทำเป็นมีมนะครับคือ feel แบบกวนตีนนั่นแหละมีคนถามแล้วครับว่าคิดเนี่ยสูญเสียแขนให้กับเบนเบกแมนเนี่ยเบนเบกแมนเนี่ยทำยังไงเหรอมีคนก็เลยตอบไปแล้วครับอ๋อเบนเบกแมนเนี่ยก็คือเอาบุหรี่จี้แขนคิดแต่จนแขนขาดไปเลยนะครับแม่งผมชอบมากเลยนะความ create มุกนะครับของคนไทยนะครับเป็นอะไรที่แบบเต็ม10เลยล่ะสำหรับประเด็นนี้อันนั่นแหละครับมันก็เหมือนเป็นความแค้นและการของคิดนะครับที่ต้องการนะครับจะต่อสู้นะครับกับกลุ่มผมแดงเพื่อทำการล้างแค้นให้กับตนเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าในตอนนี้เราก็จะได้เห็นได้ชัดเจนเลยแหละครับกับความมั่นหน้ามั่นโหนกนะครับว่าเฮ้ยว่าตัวเองนั้นเพิ่งจัดการนะครับ4จักรพรรดิได้และต้องมาเจอ4จักรพรรดิอีกครั้งหนึ่งนะครับคือเขาก็คิดแหละครับว่านี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ซึ่งจริงๆแล้วมันก็แอบมีความต่างอยู่เหมือนกันนะครับรายละเอียดปลีกย่อยละกันสำหรับอนิเมะกับมังงะก็คืออนิเมะนะเราจะเห็นว่าแชงนั้นค่อนข้าง friendly ละกันนะครับหรือเอาง่ายใจดีละกันนะครับกับกลุ่มกองเรือของตนเอง ซึ่งผมไม่ได้หมายความว่าแชงไม่ได้เป็นคนนิสัยแบบนั้นนะแต่นะครับในบริบทของมังงะในตอนนี้ที่อาจารย์โอดะเขียนมานั้นเนี่ยแชงจะออกแนวจริงจังนะครับกว่าส่วนอนิเมะค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งมันต่างจากอนิเมะมากเลยนะครับอนิเมะเนี่ยคือแชงแบบโคตร friendly เลยนะครับมันเหมือนแชงช่วงก่อน time skip เลยซึ่งถามผมโดยส่วนตัวนะว่าดีหรือไม่ดีนะครับโดยส่วนตัวผมละกันผมคิดว่าออกแนวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในส่วนอนิเมะในจุดนี้นะครับในการแปลความหมายออกมา เป็นเพราะว่านะครับมันค่อนข้างไม่ตรงละกันนะครับกับคุณลักษณะนิสัยละกันของแชงนะครับณช่วงเวลานี้ซึ่งอันนี้ผมแอบเสียดายนิดนึงนะโอเคแหละนะครับทุกคนนั้นอาจจะมีภาพแชงนะครับในรูปแบบ friendly ละกันนะครับกับผู้คนนะครับแต่นะครับมันก็คือเป็นภาพก่อนหน้านี้ไงแต่ด้วยบริบทที่อาจารย์เขียนในตอนเนี้ยผมว่านะครับส่วนอนิเมะนั้นค่อนข้างขยายความหมายนะครับเกินต้นฉบับไปหน่อยนะครับอย่างที่ผมพูดไปว่าต้นฉบับในตอนเนี้ยแชงนั้นค่อนข้างจริงจังเลยไม่ได้แบบว่ายิ้มมาต้อนรับผู้คนนะครับ feel แบบว่าเอ้ยผู้เรียกผมหน่อยนะครับผมจะเป็นอบตเงี้ยผมจะเป็นสสอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ feel แบบนั้นเลยนะครับก็คือในส่วนมังงะนั้นแชงในตรงเนี้ยจะออกแนวน่าเกรงขามกว่าเยอะเลยนะครับซึ่งเป็นจุดหนึ่งแล้วกันนะครับที่ค่อนข้างแตกต่างพอสมควรเลยเรื่องการตีความหมาย แต่ช็อตหลังจากนั้นนะครับช็อตที่แชงขึ้นเรือไปนะครับแล้วก็คุยกับลูกเรือของตนเองนะครับเกี่ยวกับกลุ่มโจรสลัดคิดเนี่ยมานะกลุ่มโจรสลัดคิดนั้นพร้อมมาจะต่อสู้นะครับกับกลุ่มผมแดงนะครับแล้วก็แชงนั้นถามเกี่ยวกับเรื่องหนวดดำส่วนนี้ผมบอกเลยว่าอนิเมะทำได้ดีมากๆเลยนะครับก็คือตรงตามมังงะแทบจะ 100% เลย อีกทั้งเราก็ได้เห็นนะครับถึงความจริงจังและการของกลุ่มผมแดงนะครับว่านี่แหละมันเป็นกลุ่มนะครับของระดับจักรพรรดิของจริง และหลังจากนั้นนะครับช็อตที่คิดนั้นกำลังจะยิงปืนใหญ่นะครับเข้าหานะครับกลุ่มผมแดงแล้วก็นะครับแน่นอนว่ามันจะถูกผลกระทบนะครับใส่ผู้คนในเอลบาฟด้วยช็อตนี้ผมบอกเลยว่าอนิเมะทำงานได้ดีมากเลยนะครับคือภาพสวยนะสำหรับผมแล้วก็ไหลลื่นมากๆเลยนะครับแล้วก็มันดูเลยว่าไอการยิงครั้งนี้ของคิดน่ะถ้าปล่อยให้ยิงจริงๆนั้นคงเป็นอะไรที่มันทรงพลังมากๆเลยนะครับซึ่งผมชอบมากเลยนะและประเด็นเลยก็คือนะครับมันมีการฉายไงเว้ยถ้ามันยิงจริงๆแล้วจะเป็นยังไงโดยเราจะได้เห็นนะครับเป็นภาพนะครับจากการที่แชงค์นั้นสามารถมองเห็นอนาคตของตนเองได้นะครับคือแชงค์ก็เป็นคนนึงอ่ะเหมือนคาตาคูริเหมือนลูฟี่นั่นแหละสามารถมองเห็นอนาคตได้นะครับแต่ประเด็นเลยเนี่ยมองเห็นได้ไกลมากๆเลยนี่แหละเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดแข็งของแชงค์เลยนะครับเป็นผู้ที่ไม่ยอมให้ใครนั้นนะครับสามารถมองเห็นอนาคตของเขาได้นะครับซึ่งหลังจากที่แชงค์นั้นมองเห็นอนาคตแล้วครับว่าจะเกิดความบรรลัยแน่นอนกับการโจมตีของคิดนะครับหลังจากนั้นผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบเท่มากเลยนะครับกับการที่แชงค์นั้นพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับเพื่อจะไปโจมตีใส่คิดแทนซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าในส่วนมังงะนั้นทำมาได้ดีแล้วอนิเมะอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าทำมาได้ดีนะครับเผลอๆดีกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับหรือนะครับฉากที่เราได้เห็นนะครับในมุมมองของเบนเบคแมนนะครับที่แบบโคตรชิลเลยแบบว่า feel กัปตันของตนเองนั้นสามารถทำได้อันนี้ผมก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าอันเนี้ยทำดีกว่าในส่วนของมังงะเลยนะครับเพราะว่ามันเห็นเลยครับว่าเฮ้ยคนมันชิลจริงๆแล้วก็ภาพอะไรมันสวยมากๆเลยนะครับคือเรารับรู้ได้เลยแหละครับว่าเบนเบคแมนนั้นนะครับโคตรชิลเลยคือรู้อยู่แล้วนะครับว่ากัปตันของตนเองนั้นสามารถจัดการนะครับคิดได้นะครับแบบสบายแน่นอนนะครับคือทั้งที่ตนเองนั้นเป็นต้นเหตุเลยละกันนะครับที่ทำให้คิดนั้นเกิดความแค้นนะครับแต่พี่แกนั้นยังมาเตะท่าละกันนะครับในการดูดบุหรี่แบบนี้ได้ซึ่งผมบอกเลยนะครับเป็นอะไรที่แบบโคตรเท่เลยนะครับในตัวของเบนเบคแมนไม่สู้ยังเท่ในช็อตนี้นะครับหรือแม้กระทั่งที่เราได้เห็นนะครับการกระทำของแชงนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอฉากนี้มันดีมากเลยนะครับไอเฉพาะไอตอนที่แชงนั้นเนี่ยก็คือกำลังแบบประชันหน้ากันและกับปืนใหญ่ของคิดซึ่งผมบอกเลยว่าพอทำเป็นภาพ slow นะครับแล้วก็มีการตัดเป็นฉากนะครับให้เราเห็นแบบแชงนั้นใกล้จริงๆแต่ในท้ายที่สุดแล้วแชงนั้นทำการฟันไอเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรสุดยอดเลยนะครับที่เราได้เห็นนะครับเอ้ยมันเป็นภาพที่แบบสวยจริงๆเลยแต่จุดนี้นะครับมันมีข้อแตกต่างจากมังงะนิดนึงนะครับเพราะว่าอนิเมะนั้นตอนที่แชงเนี่ยกำลังพุ่งเข้าไปในการโจมตีมันมีเป็นนกนะครับหรือว่ากริฟฟอนนี่แหละปรากฏตัวขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเสียดายนะสำหรับผมคือมันไม่ควรมีนะครับโอเคแหละผมโพสต์มีมนี้ไปใน Facebook นะครับมีคนบอกว่าก็สวยดีนะชอบมากเลยฉากนี้นะครับที่เห็นแชงโจมตีนะครับแล้วก็มีเป็นตัวกริฟฟอนหรือตัวนกเนี่ยปรากฏขึ้นนะครับเหมือนเป็นสัญลักษณ์สำหรับแชงซึ่งสำหรับผมนะถามว่าถึงความสวยและกันโอเคมองแบบเนี้ยผิวเผินมันสวยแต่นะครับมันแบบว่าไม่ค่อยเข้ากับตรงเนื้อเรื่องตรงนี้ไงเพราะว่าหนึ่งอย่างแรกเลยนะครับมังงะไม่มีแชงนั้นไม่สามารถนะครับปล่อยกริฟฟอนออกมาแบบนี้ได้มันเหมือนเป็นการโชว์เอฟเฟกต์พลังนะครับตามสไตล์อนิเมะนะครับที่มักจะใส่เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับการใส่อะไรแบบนี้โอเคอาจจะมองมุมว่าสวยอาจจะมองได้นะครับแต่ในแง่เนื้อเรื่องนั้นมันค่อนข้างขัดนะครับกับตัวเนื้อเรื่องหลักจริงๆเพราะหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องมีการคุยไปแล้วว่าแชงนั้นสามารถปล่อยเป็นกิฟฟอนออกมาได้จริงๆนะซึ่งอันนี้แหละมันก็จะเป็นปัญหาในอนาคตจึงทำให้ได้โดยส่วนตัวผมและกันย้ำนะว่าโดยส่วนตัวผมรู้สึกไม่ชอบเท่าไหร่นะในการใส่ไอตัวกิฟฟอนนี้มา คือถ้าแบบเป็นเอฟเฟกต์พลังฮาคิราชันให้มันรุนแรงนะครับหรือว่าดูสายฟ้าเยอะๆอันนั้นก็เป็นส่วนที่เข้าใจได้เป็นการเติมขึ้นมาแต่พอแบบว่าเป็นกิฟฟอนออกมาปั๊บนะครับมันจะทำให้เป็นการสื่อความหมายที่ผิดออกไปนะครับก็เป็นจุดที่น่าเสียดายแล้วกันนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีดราม่าแน่นอนเฮ้ยทำไมไม่ชอบนะครับอ่ะก็แล้วแต่ละกันคุณชอบก็ชอบแต่สำหรับผมนั้นนะครับมันขัดในส่วนของมังงะและอาจจะทำให้คนนั้นเข้าใจผิดได้แต่ส่วนอื่นเลยนะครับการโจมตีของแชงค์นะครับหรือว่านะครับพอไอ้เจ้าคิดนั้นถูกโจมตีปั๊บนะครับโดยส่วนตัวผมนะทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้เรารู้สึกได้นะครับถึงความทรงพลังและการของผมแดงแชงคูดและแชงนั้นนะครับก็ได้รับมอบนะครับรถโพนิกิฟไปนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเพียงแค่ตอนนี้ตอนเดียวเราได้เห็นนะครับถึงความทรงพลังนะครับของทางด้านแชงแบบสุดๆเลยซึ่งในท้ายที่สุดนะครับกลุ่มคิดนั้นก็ถูกดอลลี่กับโบกี้จัดการใช่ไหมก็คือทำลายลงไปและคงเกิดคำถามแหละครับว่าสรุปแล้วคิดนั้นตายหรือไม่ตายนะครับโดยส่วนตัวผมแล้วกันนะมันยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าคิดตายหรือไม่ตายนะครับซึ่งถ้าถามผมนะผมว่า ถ้ามันไม่ได้แบบว่ายืนยัน 100% อะไรขนาดนั้นด้วยความเป็นวันพีซเนี่ยโอกาสไม่ตายมันสูงอยู่แล้วแต่นะครับลูกเรือคนอื่นเราไม่รู้นะครับแต่เป็นว่านะครับตอนนี้สถานะของคิดนั้นจะรอดหรือไม่รอดนั้นมันแทบไม่สำคัญแล้วเพราะกลุ่มของเขานั้นได้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเท่ากับว่ากลุ่มของคิดนั้นก็แทบจะไม่สามารถนะครับไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้แล้วด้วยซ้ำนะครับคือถูกตัดออกไปแล้วล่ะจากสารระบบนะครับในการต่อสู้นะครับจึงทำให้มันเป็นส่วนสำคัญนะมันแสดงให้เห็นเลยแหละครับว่าความแข็งแกร่งของกลุ่มจักรพรรดิผมแดงนั้นมันแข็งแกร่งระดับนี้จริงๆและผมเห็นเนี่ยมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่น่าสนใจแล้วกันคือมีคนถามว่าถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าดูจากการโจมตีนะครับแชงค์ด้วยท่าเทวาอาสันกับทางร่างของโรเจอร์ในการใช้เทวาอาสันเนี่ยของแชงค์มันดูรุนแรงกว่านะเพราะว่าสามารถทำลายคิดไปได้อย่างง่ายดายแต่โอเด้งนั้นสามารถรับได้ด้วยนะครับอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นบริบทที่แตกต่างกันเลยนะมันไม่สามารถเทียบได้อย่างตอนของแชงค์เนี่ยแชงค์จัดการคิดก็คือต้องการจัดการนะครับให้ราบคาบไปเลยนะครับก็คือต้องแพ้ไปเลยเพราะไม่อย่างนั้นคิดนะครับจะมาทำลายผู้คนแต่ของโรเจอร์ที่โจมตีโอเด้งนั้นแตกต่างนะโรเจอร์โจมตีนะครับเพื่อจะทักทายในตัวของโอเด้งก็คือไม่ได้กะสังหารไม่ได้กะทำให้ล้มนะครับแต่ต้องการนะครับอย่างเชิงวัดพลังนะครับว่าซามูไรนะครับที่เขาพูดกันว่าโคตรเก่งเลยอย่างโคซุกิโอเด้งนั้นจะสามารถรับการโจมตีของเขาได้หรือเปล่ามันเป็นบริบทที่แตกต่างกันนะครับจึงทำให้มันไม่สามารถเทียบได้นะครับถึงความรุนแรงหรืออะไรก็แล้วแต่รู้เพียงแค่ว่านะครับรุนแรงทั้งสองคนนั่นแหละในการโจมตีก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเจาะลึกและกันความน่าสนใจและกันของอนิเมะวันพีชในตอนที่ 1112 กับความโชว์เทพนะครับของกลุ่มโจรสลัดผมแดงแชงคูดนะครับเป็นตอนเดียวเลยที่เราได้เห็นนะครับถึงความแข็งแกร่งของแชงแบบเต็มๆนะครับและเราก็รู้เลยแหละครับว่าแชงนั้นโหดมากแค่ไหนนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มโจรสลัดคิดนะครับที่เพิ่งขนาดเนี่ยเพิ่งล้มกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมมาได้นะครับส่วนจะรอดหรือไม่รอดนั้นอันนี้นะครับก็ต้องไปวัดดวงอีกทีนะว่าจะยังไงต่อนะครับสำหรับเนื้อหาเรื่องราวนะครับของกลุ่มของคิดนะครับทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยชอบส่วนไหนไม่ชอบส่วนไหนหรือจะชอบหมดก็ได้หรือไม่ชอบหมดก็ได้แล้วแต่ละกันนานาจิตตังในตอนที่ผ่านมา ถ้าสำหรับผมนะครับถ้าผมให้คะแนนเนี่ยโอ้ผมให้แบบเต็มเกือบเต็ม10อ่ะอาจจะมีแบบฉากที่ผมพูดไปแล้วว่าเสียดายนะครับไปเขียนเพิ่มเติมมานะครับหรือนะครับบางฉากที่แบบน่าจะแบบว่ามีส่วนนี้เพิ่มเติมมานะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ท้ายสุดแล้วเรื่องงานภาพนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับผมโคตร smooth โคตรจัดเต็มเลยล่ะสำหรับตอนนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับถ้าใครนั้นยังไม่ได้รับชมนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ